ขณะที่ผมเปิด Word ขึ้นมาสิ่งที่คุณจะได้เห็นคือผมได้รายการเอกสารล่าสุดที่ดูคุ้นเคยกัน ผมกำลังจะเลือกเอกสาร Word ที่ดูสะดุดตาฉบับนี้และจะแสดงผลขึ้นในโหมด Page Layout แต่ผมจะใช้ปุ่มนี้สลับกับเป็นโหมด Reflow ซึ่งเหมาะสมสำหรับการดูบนอุปกรณ์ระบบสัมผัสต่างๆ เช่นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตขนาดเล็ก คุณจะเห็นได้ว่าเอกสาร Word นี้เป็นเอกสารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ การจัดรูปแบบก็ถูกต้องทั้งหมด และคุณยังสัมผัสได้ถึงความประณีตเมื่อผมดึงแถบแอปขึ้นมาจากด้านล่างสุดตรงนี้ เพราะสิ่งที่เราทำไว้มีการจัดรูปแบบอย่างสวยงามจัดวาง Office Ribbon ที่คุณคุ้นเคยกันดีเข้าไปรวมกับการใช้แถบแอป และตรงนี้คือแท็บ Home ของ Word ที่ซึ่งคุณจะพบกับคำสั่งเพื่อการจัดรูปแบบทั้งหมดที่คิดว่าจะพบได้ใน Word ผมสามารถสลับริบบิ้นไปยังแท็บอีกแท็บหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะสลับไปที่แท็บรีวิว คุณคงนึกภาพออกที่มีใครสักคนส่งอะไรมา คือผมกำลังทำงานร่วมกับใครสักคนในเอกสาร Word นั่นเองนะครับ พวกเขาอาจเสนอแนะให้เปลี่ยนแปลงบางอย่าง ตอนนี้ผมสามารถใช้แท็บรีวิวที่ผมใช้บน พี ซี เสมอ แก้ไขได้นะครับ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง เพิ่มข้อคิดเห็น อ่านข้อคิดเห็น ทำงานร่วมกันได้ในขณะที่ผมกำลังเดินทางอยู่ ด้วยอุปกรณ์ลักษณะนี้คุณจะได้ประสบการณ์ใช้งานที่คุ้มค่าทั้งในแง่ของความสมบูรณ์แบบ ความถูกต้อง และประณีตเมื่อคุณต้องการใช้ในการสร้างเอกสาร หรือทำงานร่วมกับผู้อื่นและเอกสาร เราเชื่อว่าแอปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากกับทุกคนที่ใช้โทรศัพท์ในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ